9. พรหมนิมันตนิกสูตร ว่าด้วยการเชื้อเชิญของพรหม ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวันอารามของอนาถปิณฑิกะเศรษฐีเขตกรุงสาวัตถีณที่นั้นแลพระผู้มีพระภาคได้รับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้วพระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสเรื่องนี้ว่า ภิกษุทั้งหลายสมัยหนึ่งเราอยู่ที่โคนต้นสาละใหญ่ในสุภควันใกล้เมืองอุกกัฏฐา ในสมัยนั้นพระกะพรหมมีทิฏฐิชั่วเช่นนี้เกิดขึ้นว่า พรหมสถานนี้เที่ยงยั่งยืนมั่นคงแข็งแรงมีความไม่เคลื่อนไปเป็นธรรมดา พรหมสถานนี้ไม่เกิดไม่แก่ไม่ตายไม่จุติไม่อุบัติ ก็แลเหตุเครื่องสลัดออกจากทุกอย่างยิ่งนอกจากพรหมสถานนี้ไม่มี ครั้งนั้นเรารู้ความคิดคำนึงของพระกะพรหมด้วยใจแล้วจึงอันตรธานจากโคนต้นสาละใหญ่ในสุภควันใกล้เมืองอุกัฏฐาไปปรากฏในพรหมโลกนั้นเปรียบเหมือนคนแข็งแรงเหยียดแขนออกหรือคู่แขนเข้าฉะนั้น พระกะพรหมได้เห็นเราผู้มาแต่ไกลแล้วได้กล่าวกับเราว่า ท่านผู้นิรทุกข์เชิญเสด็จมาเถิดขอรับเสด็จ ท่านได้พูดว่าจะมาที่นี้นานมาแล้ว ท่านผู้นิรทุกข์พรหมสถานนี้เที่ยงยั่งยืนมั่นคงแข็งแรงมีความไม่เคลื่อนไปเป็นธรรมดา พรหมสถานนี้ไม่เกิดไม่แก่ไม่ตายไม่จุติไม่อุบัติ ก็แลการสลัดออกจากทุกอย่างยิ่งนอกจากพรหมสถานนี้ไม่มี ภิกษุทั้งหลายเมื่อพระกะพรหมกล่าวอย่างนี้แล้วเราได้กล่าวกับพระกะพรหมว่า พระกะพรหมผู้เจริญตกอยู่ในอำนาจอวิชชาแล้วหนอ พระกะพรหมผู้เจริญตกอยู่ในอำนาจอวิชชาแล้วหนอเพราะว่าพระกะพรหมกล่าวสิ่งที่ไม่เที่ยงว่าเที่ยง กล่าวสิ่งที่ไม่ยั่งยืนว่ายั่งยืนกล่าวสิ่งที่ไม่มั่นคงว่ามั่นคงกล่าวสิ่งที่ไม่แข็งแรงว่าแข็งแรง กล่าวสิ่งที่มีความเคลื่อนไปเป็นธรรมดาว่ามีความไม่เคลื่อนไปเป็นธรรมดา ก็แลสัตว์เกิดแก่ตายจุติและอุบัติอยู่ในพรหมสถานใด พระกะพรหมกล่าวพรหมสถานนั้นว่า พรหมสถานนี้ไม่เกิดไม่แก่ไม่ตายไม่จุติไม่อุบัติและกล่าวการสลัดออกจากทุกอย่างยิ่งอื่นซึ่งมีอยู่ว่าการสลัดออกจากทุกอย่างยิ่งอื่นไม่มี มารเข้าสิงกายพรหม ภิกษุทั้งหลาย ครั้งนั้นมารใจบาปเข้าสิงกายพรหมปริสัชชะผู้หนึ่ง แล้วกล่าวกับเราว่า ภิกษุ ภิกษุ อย่ารุกรานพกะพรหมนี้เลย อย่ารุกรานพกะพรหมนี้เลย เพราะว่าพรหมผู้นี้เป็นมหาพรหม เป็นใหญ่ คณะพรหมฝ่าฝืนไม่ได้ โดยที่แท้เป็นผู้รู้ทั่วไป ยังสรรพสัตว์ให้เป็นไปในอำนาจ เป็นอิสระ เป็นผู้สร้างโลก เนรมิตโลกเป็นผู้ประเสริฐ เป็นผู้แต่งสัตว์ เป็นผู้ใช้อำนาจ เป็นบิดาของเหล่าสัตว์ที่เกิดแล้วและที่กำลังจะเกิด สมณพราหมณ์พวกก่อนท่านเป็นผู้ติเตียนดิน เกลียดดิน เป็นผู้ติเตียนน้ำ เกลียดน้ำ เป็นผู้ติเตียนไฟ เกลียดไฟ เป็นผู้ติเตียนลม เกลียดลม เป็นผู้ติเตียนสัตว์ เกลียดสัตว์ เป็นผู้ติเตียนเทวดา เกลียดเทวดา เป็นผู้ติเตียนประชาบดี เกลียดประชาบดี เป็นผู้ติเตียนพรหม เกลียดพรหมในโลก หลังจากตายแล้ว สมณพราหมณ์เหล่านั้นจะไปเกิดในพวกที่เลว ส่วนสมณพราหมณ์พวกก่อนท่าน เป็นผู้สรรเสริญดิน ชมเชยดิน เป็นผู้สรรเสริญน้ำ ชมเชยน้ำ เป็นผู้สรรเสริญไฟ ชมเชยไฟ เป็นผู้สรรเสริญลม ชมเชยลม เป็นผู้สรรเสริญสัตว์ ชมเชยสัตว์ เป็นผู้สรรเสริญเทวดา ชมเชยเทวดา เป็นผู้สรรเสริญประชาบดี ชมเชยประชาบดี เป็นผู้สรรเสริญพรหม ชมเชยพรหม หลังจากตายแล้ว สมณพราหมณ์เหล่านั้นจะไปเกิดในพวกที่ดี เพราะเหตุนั้นเราจึงบอกกับท่านว่า ท่านผู้นิรทุกข์ เชิญเถิด ท่านจงทำตามคำที่พรหมบอกแก่ท่านเท่านั้น ท่านจงอย่าฝ่าฝืนคำของพรหมเลย ถ้าท่านจักฝ่าฝืนคำของพรหม โทษจักมีแก่ท่าน เปรียบเหมือนบุรุษเอาท่อนไม้ไล่ตีสิริที่มหา หรือเปรียบเหมือนบุรุษผู้ตกเหวลึก ชักมือและเท้าให้ห่างแผ่นดินเสียฉะนั้น ท่านผู้นิรทุกข์ เชิญเถิด ท่านจงทำตามคำที่พรหมบอกแก่ท่านเท่านั้น ท่านจงอย่าฝ่าฝืนคำของพรหมเลย ภิกษุ ท่านเห็นพรหมบริษัทประชุมกันแล้วมิใช่หรือ มารใจบาปเปรียบเรากับพรหมบริษัทนี้ดังนี้แล ภิกษุทั้งหลาย เมื่อมารกล่าวอย่างนี้แล้ว เราได้กล่าวกับมารผู้ใจบาปนั้นว่า มารผู้ใจบาป เรารู้จักท่าน ท่านอย่าเข้าใจว่าพระสมณะไม่รู้จักเรา ท่านเป็นมาร พรหมก็ดี พรหมบริษัทก็ดี พรหมปริสัชชะก็ดี ทั้งหมดนั้นอยู่ในมือของท่าน ตกอยู่ในอำนาจของท่าน และท่านก็มีความดำริว่า แม้พระสมณะก็ต้องตกอยู่ในมือของเรา ต้องตกอยู่ในอำนาจของเรา แต่ว่าเราไม่ได้อยู่ในมือของท่าน ไม่ได้ตกอยู่ในอำนาจของท่านเลย พกะพรหมหายไปจากพระผู้มีพระภาค ภิกษุทั้งหลาย เมื่อเรากล่าวอย่างนี้แล้ว พกะพรหมได้กล่าวว่า ท่านผู้นิรทุกข์ เรากล่าวสิ่งที่เที่ยงว่าเที่ยง กล่าวสิ่งที่มั่นคงว่ามั่นคง กล่าวสิ่งที่ยั่งยืนว่ายั่งยืน กล่าวสิ่งที่แข็งแรงว่าแข็งแรง กล่าวสิ่งที่ไม่มีความเคลื่อนไปเป็นธรรมดาว่าไม่มีความเคลื่อนเป็นธรรมดา ก็แลสัตว์ย่อมไม่เกิด ไม่แก่ ไม่ตาย ไม่จุติ ไม่อุบัติ ในพรหมสถานใด เรากล่าวถึงพรหมสถานนั้นว่า พรหมสถานนี้ไม่เกิด ไม่แก่ ไม่ตาย ไม่จุติ ไม่อุบัติ และกล่าวการสลัดออกจากทุกอย่างยิ่งอื่น ซึ่งไม่มีว่า การสลัดออกจากทุกอย่างยิ่งอื่นไม่มี สมณพราหมณ์ผู้ก่อนท่าน ได้มีแล้วในโลก อายุของท่านทั้งสิ้นมีประมาณเท่าใด กรรมที่ทำด้วยตบะของสมณพราหมณ์เหล่านั้นก็มีประมาณเท่านั้น สมณพราหมณ์เหล่านั้นจะพึงรู้การสลัดออกจากทุกอย่างยิ่งอื่น ซึ่งมีว่าการสลัดออกจากทุกอย่างยิ่งอื่นมี หรือจะพึงรู้การสลัดออกจากทุกอย่างยิ่งอื่น ซึ่งไม่มีว่าการสลัดออกจากทุกอย่างยิ่งอื่นไม่มี เพราะเหตุนั้นเราจึงกล่าวกับท่านอย่างนี้ว่า ท่านจักไม่เห็นการสลัดออกจากทุกอย่างยิ่งอื่นเลย แม้ว่าท่านจักเป็นผู้มีความลำบากและความคับแค้นใจก็ตาม ภิกษุ ถ้าท่านจักกลืนกินแผ่นดิน ท่านก็จักชื่อว่าเป็นผู้นอนใกล้เรา นอนในที่อยู่ของเรา เราพึงทำได้ตามประสงค์ เราพึงห้ามได้ ถ้าท่านกลืนกินน้ำ ถ้าท่านกลืนกินไฟ ถ้าท่านกลืนกินลม ถ้าท่านกลืนกินเหล่าสัตว์ ถ้าท่านกลืนกินเทวดา ถ้าท่านกลืนกินประชาบดี ถ้าท่านกลืนกินพรหม ท่านก็จักชื่อว่าเป็นผู้นอนใกล้เรา นอนในที่อยู่ของเรา เราพึงทำได้ตามประสงค์ เราพึงห้ามได้ เรากล่าวว่า พรหม แม้เราก็รู้อย่างนี้ว่า ถ้าเราจะกลืนกินแผ่นดิน เราก็จักชื่อว่าเป็นผู้นอนใกล้ท่าน นอนในที่อยู่ของท่าน ท่านพึงทำได้ตามประสงค์ ท่านพึงห้ามได้ และถ้าเราจะกลืนกินน้ำ ถ้าเราจะกลืนกินไฟ ถ้าเราจะกลืนกินลม ถ้าเราจะกลืนกินเหล่าสัตว์ ถ้าเราจะกลืนกินเทวดา ถ้าเราจะกลืนกินประชาบดี ถ้าเราจะกลืนกินพรหม เราก็จักชื่อว่าเป็นผู้นอนใกล้ท่าน นอนในที่อยู่ของท่าน ท่านพึงทำได้ตามประสงค์ ท่านพึงห้ามได้ ใช่แต่เท่านั้น เรารู้คติและรู้ความรุ่งเรืองของท่านว่า พกะพรหมมีฤทธิ์มากอย่างนี้ พกะพรหมมีอนุภาพมากอย่างนี้ พกะพรหมมีศักดิ์มากอย่างนี้ พกะพรหมถามเราว่าท่านผู้นิรทุกข์ท่านรู้คติและรู้ความรุ่งเรืองของเราว่าพกะพรหมมีฤทธิ์มากอย่างนี้พกะพรหมมีอานุภาพมากอย่างนี้พกะพรหมมีศักดิ์มากอย่างนี้ได้อย่างไร เรากล่าวว่า ดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ย่อมโคจรส่องทิศให้สว่างอยู่เท่าใด อำนาจของท่านย่อมเป็นไปในพันจักรวาลเท่านั้น ท่านย่อมรู้จักสัตว์ที่เลวและสัตว์ที่ประณีตรู้จักสัตว์ที่มีราคะและสัตว์ที่ไม่มีราคะ รู้จักจักรวาลนี้และจักรวาลอื่นและรู้จักการมาและการไปของสัตว์ทั้งหลาย พรหมเรารู้คติและรู้ความรุ่งเรืองของท่านอย่างนี้ว่า พกะพรหมมีฤทธิ์มากอย่างนี้พกะพรหมมีอานุภาพมากอย่างนี้พกะพรหมมีศักดิ์มากอย่างนี้ พรหมหมู่พรหมอื่นมีอยู่ท่านไม่รู้ไม่เห็นหมู่พรหมนั้นแต่เรารู้เห็นหมู่พรหมนั้น หมู่พรหมชื่ออาภัสรามีอยู่ท่านเคลื่อนแล้วจากที่ใดมาอุบัติแล้วในที่นี้ท่านมีสติหลงลืมไปเพราะอยู่อาศัยนานนักเพราะเหตุนั้นท่านจึงไม่รู้ไม่เห็นหมู่พรหมนั้นแต่เรารู้เห็นหมู่พรหมนั้น เรากับท่านเทียบกันไม่ได้ด้วยปัญญาอันยิ่งแม้อย่างนี้ ความที่เราเป็นผู้ต่ำกว่าท่านจะมีแต่ที่ไหน โดยที่แท้เราเท่านั้นเป็นผู้สูงยิ่งกว่าท่าน หมู่พรหมชื่อสุภกินหามีอยู่ หมู่พรหมชื่อเวหพลามีอยู่ หมู่พรหมชื่ออภิภูมีอยู่ท่านไม่รู้ไม่เห็นหมู่พรหมนั้นแต่เรารู้เห็นหมู่พรหมนั้น เรากับท่านเทียบกันไม่ได้ด้วยปัญญาอันยิ่งแม้อย่างนี้ ความที่เราเป็นผู้ต่ำกว่าท่านจะมีแต่ที่ไหน โดยที่แท้เราเท่านั้นเป็นผู้สูงยิ่งกว่าท่าน พรหมเรารู้จักดินโดยความเป็นดินรู้จักนิพพานที่สัตว์เสวยไม่ได้ โดยความที่ดินเป็นดินแล้วไม่เป็นดินไม่ได้มีแล้วในดินไม่ได้มีแล้วจากดินไม่ได้มีแล้วว่าดินเป็นของเรา ไม่ได้กล่าวเฉพาะดิน เราเทียบไม่ได้กับท่านด้วยปัญญาอันยิ่งแม้อย่างนี้ ความที่เราเป็นผู้ต่ำกว่าท่านจะมีแต่ที่ไหน โดยที่แท้เราเท่านั้นเป็นผู้สูงยิ่งกว่าท่าน เรารู้จักน้ำเรารู้จักไฟเรารู้จักลมเรารู้จักเหล่าสัตว์เรารู้จักเทวดาเรารู้จักประชาบดีเรารู้จักพรหมเรารู้จักอาภัสรพรหมเรารู้จักสุภกิณหพรหมเรารู้จักเวหพละพรหมเรารู้จักอภิภูพรหม เรารู้จักสิ่งทั้งปวงโดยความเป็นสิ่งทั้งปวง รู้จักนิพพานที่สัตว์เสวยไม่ได้โดยความที่สิ่งทั้งปวงเป็นสิ่งทั้งปวงแล้วไม่เป็นสิ่งทั้งปวง ไม่ได้มีในสิ่งทั้งปวงไม่ได้มีจากสิ่งทั้งปวง ไม่ได้มีว่าสิ่งทั้งปวงเป็นของเรา ไม่ได้กล่าวเฉพาะสิ่งทั้งปวง พรหมเราเทียบกับท่านไม่ได้ด้วยปัญญาอันยิ่งแม้อย่างนี้ความที่เราเป็นผู้ต่ำกว่าท่านจะมีแต่ที่ไหน โดยที่แท้เราเท่านั้นเป็นผู้สูงยิ่งกว่าท่าน พกะพรหมกล่าวกับเราว่า ท่านผู้นิรทุกข์ถ้าเพราะท่านรู้นิพพานที่สัตว์เสวยไม่ได้โดยความที่สิ่งทั้งปวงเป็นสิ่งทั้งปวง ถ้อยคำของท่านอย่าได้ว่างอย่าได้เปล่าเสียเลย นิพพานที่ผู้บรรลุจะพึงรู้แจ้งได้เป็นอนิทัศนะ เป็นอนันตะไม่สิ้นสุด มีรัศมีกว่าสิ่งทั้งปวง สัตว์เสวยไม่ได้โดยความที่ดินเป็นดินโดยความที่น้ำเป็นน้ำ โดยความที่ไฟเป็นไฟโดยความที่ลมเป็นลม โดยความที่เหล่าสัตว์เป็นเหล่าสัตว์โดยความที่เทวดาเป็นเทวดาโดยความที่ประชาบดีเป็นประชาบดี โดยความที่พรหมเป็นพรหม โดยความที่อาภัสรพรหมเป็นอาภัสรพรหม โดยความที่สุภกิณหพรหมเป็นสุภกิณหพรหม โดยความที่เวหพละพรหมเป็นเวหพละพรหม โดยความที่อภิภูพรหมเป็นอภิภูพรหม โดยความที่สิ่งทั้งปวงเป็นสิ่งทั้งปวง พกะพรหมกล่าวกับเราว่า ท่านผู้นิรทุกข์ท่านจงดูบัดนี้เราจะอันตรธานไปจากท่าน เรากล่าวว่าพรหมหากท่านสามารถบัดนี้ก็จงอันตรธานไปจากเราเถิด ครั้งนั้นพกะพรหมกล่าวว่า เราจักอันตรธานไปจากพระสมณโคดม เราจักอันตรธานไปจากพระสมณโคดม แต่ก็ไม่อาจอันตรธานไปจากเราได้เลย เมื่อพระกะพรหมกล่าวอย่างนี้แล้วเราได้กล่าวกับพระกะพรหมว่า พรหมท่านจงดูบัดนี้เราจะอันตรธานไปจากท่าน พระกะพรหมกล่าวว่า ท่านผู้นิรทุกข์หากท่านสามารถบัดนี้ก็จงอันตรธานไปจากเราเถิด ลำดับนั้นเราบันดาลอิทธาภิสังขารเช่นนั้นด้วยคิดว่า ด้วยเหตุเพียงเท่านี้พรหมก็ดีพรหมบริษัทก็ดีพรหมปริสัชชะก็ดี ย่อมได้ยินเสียงเราแต่ไม่ได้เห็นตัวเรา เราอันตรธานไปแล้วได้กล่าวคาถานี้ว่า เราเห็นภัยในภพและเห็นภพของสัตว์ผู้แสวงหาความปราศจากภพแล้วไม่กล่าวยกย่องภพอะไรเลยทั้งไม่ยึดมั่นนันทิด้วย ภิกษุทั้งหลายครั้งนั้นพรหมก็ดีพรหมบริษัทก็ดีพรหมปริสัชชะก็ดีได้เกิดความแปลกประหลาดมหัศจรรย์จิตว่า ท่านผู้เจริญน่าอัศจรรย์จริงไม่เคยปรากฏ พระสมณะโคดมมีฤทธิ์มากมีอานุภาพมาก ก่อนแต่นี้เราทั้งหลายไม่ได้เห็นไม่ได้ยินสมณะหรือพราหมณ์อื่นที่มีฤทธิ์มากมีอานุภาพมากเหมือนพระสมณะโคดมนี้ผู้ออกผนวดจากศากยะตระกูล ถอนภพพร้อมทั้งรากของหมู่สัตว์ผู้รื่นรมในภพยินดีในภพเพลิดเพลินในภพ มารเข้าสิงกายพรหม ภิกษุทั้งหลายครั้งนั้นมารใจบาปเข้าสิงกายพรหมปริสัชชะผู้หนึ่งแล้วกล่าวกับเราว่า ท่านผู้นิรทุกข์ถ้าท่านรู้อย่างนี้ตรัสรู้อย่างนี้ก็อย่าแนะนำอย่าแสดงธรรมอย่าทำความยินดีกับพวกสาวกและพวกบรรพชิตเลย ภิกษุได้มีสมณพราหมณ์พวกก่อนท่านผู้ปฏิญญาว่าเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าในโลก สมณพราหมณ์เหล่านั้นแนะนำแสดงธรรมทำความยินดีกับพวกสาวกและพวกบรรพชิตหลังจากตายแล้วก็ไปเกิดในพวกที่เลว สมณพราหมณ์พวกก่อนท่านผู้ปฏิญญาว่าเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าในโลก สมณพราหมณ์เหล่านั้นไม่แนะนำไม่แสดงธรรมไม่ทำความยินดีกับพวกสาวกและพวกบรรพชิต หลังจากตายแล้วก็ไปเกิดในพวกที่ดี เพราะฉะนั้นเราจึงกล่าวกับท่านว่า ท่านผู้นิรทุกข์ขอท่านอย่ากังวลไปเลยจงหมั่นประกอบธรรมเป็นเครื่องอยู่เป็นสุขในปัจจุบันอยู่เถิด เพราะการไม่พูดเป็นความดีท่านอย่าสั่งสอนสัตว์อื่นๆเลย ภิกษุทั้งหลายเมื่อมารกล่าวอย่างนี้แล้วเราจึงกล่าวว่า มารเรารู้จักท่านท่านอย่าเข้าใจว่าพระสมณะไม่รู้จักเรา ท่านเป็นมารท่านหามีความอนุเคราะห์ด้วยจิตเกื้อกูลไม่จึงกล่าวกับเราอย่างนี้ ท่านไม่มีความอนุเคราะห์ด้วยจิตเกื้อกูลจึงกล่าวกับเราอย่างนี้ ท่านมีความดำริว่า พระสมณะโคดมจักแสดงธรรมแก่ชนเหล่าใด ชนเหล่านั้นจักล่วงวิสัยของเราไป สมณพราหมณ์เหล่านั้นมิได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปฏิญญาว่า เราทั้งหลายเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราเป็นสัมมาสัมพุทธเจ้าย่อมปฏิญญาว่าเราเป็นสัมมาสัมพุทธเจ้า มารตถาคตแม้เมื่อแสดงธรรมแก่สาวกทั้งหลายก็เป็นเช่นนั้น แม้เมื่อไม่แสดงธรรมแก่สาวกทั้งหลายก็เป็นเช่นนั้น ตถาคตแม้เมื่อแนะนำสาวกก็เป็นเช่นนั้น แม้เมื่อไม่ได้แนะนำสาวกก็เป็นเช่นนั้น ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะตถาคตละอาสวะอันทำให้เศร้าหมองให้เกิดในภพใหม่มีความกระวนกระวายมีวิบากเป็นทุกข์ให้มีชาติชรามรณะต่อไปได้แล้ว ตัดรากถอนโคนเหมือนต้นตาลที่ถูกตัดรากถอนโคนไปแล้วเหลือแต่พื้นที่ทำให้ไม่มีเกิดขึ้นต่อไปไม่ได้ ต้นตาลที่ถูกตัดยอดแล้วไม่อาจงอกขึ้นอีกได้แม้ฉันใด ตถาคตก็ฉันนั้นเหมือนกัน และอาสวะทั้งหลายอันทำให้เศร้าหมองให้เกิดในภพใหม่ มีความกระวนกระวายมีวิบากเป็นทุกข์ให้มีชาติชรามรณะต่อไปได้แล้ว ตัดรากถอนโคนเหมือนต้นตาลที่ถูกตัดรากถอนโคนไปแล้วเหลือแต่พื้นที่ทำให้ไม่มีเกิดขึ้นต่อไปไม่ได้ เวยากรณภาสิทธินี้พระผู้มีพระภาคตรัสแล้วโดยมารมิได้เรียกร้อง และโดยที่พรหมเชื้อเชิญดังนี้ เพราะเหตุนั้นเวยากรณภาสิทธินี้จึงมีชื่อว่า พรหมนิมันตนิกสูตรดังนี้แล พรหมนิมันตนิกสูตรที่9จบ